ในบรรยากาศที่กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งแฟนคิดว่าการคุยเรื่องนี้สำคัญนะคะมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและการเลือกตั้งรอบนี้จะเป็นความหวังในการจัดการทรัพยากรระดับพื้นที่อย่างไรวันนี้ได้รับเกียรติจากตัวแทน2พื้นที่หลักๆและอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องการจัดการทรัพยากรแร่นะคะท่านแรกค่ะคุณจุฑามาศจากเครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่อีกหนึ่งท่านนะคะคุณมณีนุชกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนเขาเหล่าใหญ่ผาจันไดนะคะและอีกหนึ่งท่านคุณเดชาค่ะนักข่าวพลเมืองและกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอุดรธานีสวัสดีทั้ง3ท่านนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มที่อุดรก่อนเพราะว่าวันนี้เขาเคลื่อนไหว
ครับ
มันยังไงพี่อ๋องทำไมต้องมาถึงนี่เลยจากอุดรธานี
ก็ หลังจากเมื่อปีที่แล้วรัฐบาลไฟเขียวอนุมัติประทานบัตรโครงการเหมืองแร่โพแทสที่อุดรนะฮะ ที่ผ่านมา ชาวบ้านก็ตามเอกสารกับระดับจังหวัดมาตลอดนะ ก็ตามหมายถึงยื่นหนังสือไปติดตามหรือคัดค้านในกระบวนการต่างๆจนกระทั่ง
ค่ะ
ชาวบ้านเห็นว่า มันไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของเอกสารรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ฮะแล้วก็รายงานที่ ประกอบคำขอประทานบัตรอะไรต่างๆก็เลยชาวบ้านก็เลยได้เคยมายื่นไว้กับทางสผ.หรือสำนักงานนโยบายและแผน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เพื่อขอรายงาน EIA นะครับแล้วก็ไปยื่นกับ กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพลนะฮะเพื่อขอเอกสารเกี่ยวกับการ อนุมัติอนุญาตตามการออกคำขอประทานบัตรทั้งหมดนะฮะก็คือขอทั้งสองหน่วยงานนี้ไว้แล้วแต่ มันยังไม่มีความคืบหน้าเราก็เลยมาติดตาม
ค่ะ
ที่จะ เอาเอกสารกับทาง ที่สองหน่วยงานนี้ฮะ
คือเป็นความหวังขอข้ามไปคุยกับหญิงก่อนเลยเพราะว่าหญิงเห็นภาพการเคลื่อนไหวในหลายพื้นที่
ค่ะ
คือเราจะได้ยินซ้ำๆอ่ะสผ.กพร.ทำเนียบจะประมาณแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
หญิงเห็นปรากฏการณ์อะไรกับทำไมต้องเรียกร้องเรื่องการจัดการทรัพยากร
เราคิดว่าประเทศไทยควรให้ความสำคัญมากๆกับผู้ได้รับผลกระทบที่อยู่ในพื้นที่เนาะแล้วก็ เป็นเรื่องที่ต้องมองเห็นความสำคัญของคนให้มากกว่าแร่หรือว่า กำไรที่มันอยู่ในดินนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราสูญเสียเนี่ยมันมากมายกว่านั้นเนาะไม่ว่าจะเป็น ที่เหมืองหินดงมะไฟเองหรือว่าที่เหมืองทองเลยเรามีบทเรียนกันเยอะแยะมากมายในการทำเหมืองแต่ว่า บทเรียนเหล่านี้ไม่เคยถูกนำมาประมวลผลแล้วก็ไม่เคยถูกนำมาแก้ไขในไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือว่าตัวนโยบายอะค่ะ
แผนแม่บทแร่ที่เพิ่งจะประกาศมาในมุมภาคประชาชนก็มองว่าขาดการมีส่วนร่วมถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องของการขาดการมีส่วนร่วมเนี่ย เราเครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่เนาะเรียกร้องมาโดยตลอดในเรื่องของการจัดทำแผนแม่บทบริหารจัดการแร่ โอเคละว่าเรื่องของการจัดทำแผนแม่บทเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะในการสำรวจพื้นที่ เขตแหล่งแร่ทั่วประเทศ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าการจัดทำแผนน่ะ
อืม
คือการสำรวจข้อเท็จจริงในพื้นที่อะค่ะ ว่า เรามีพื้นที่อ่อนไหวตรงไหนที่ควรที่จะปกป้องรักษาไว้เนาะอย่างเช่นอย่างของอุดรเนี่ยชัดเจนเป็นพื้นที่แปลนเนาะเป็นพื้นที่ราบไม่ได้มีภูเขา
ค่ะ
แต่สิ่งที่มากไปกว่าพื้นที่อะค่ะคือคนคือชีวิตแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ใต้ดินก็คือน้ำ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันไม่เคยถูกพูดถึงว่าเรื่องของน้ำใต้ดินเราจะจัดการยังไง บ้านเราจะมีตาน้ำเนาะพี่อ๋องตาน้ำผุดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง พอเราบอกว่านี่คือพื้นที่อ่อนไหวสำหรับพวกเราคนอีสานเนาะที่เป็นแหล่งต้นน้ำของพื้นที่ของคนอีสานน่ะแต่เวลาที่เราไปต่อสู้กับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้กพลสผคชกเนี่ยเขา ไม่เคยยอมรับในสิ่งเหล่านี้เลย
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้พี่อ๋องคะในพื้นที่เอาเข้าจริงเราก็คงไม่ได้บอกว่าไม่เอาเลยแต่จะยังไงต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมเชื่อว่าในหลายพื้นที่ไม่เฉพาะที่อุดรที่ดงมะไฟเองสู้มา 30 ปีนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเราเห็นว่ากระบวนการเหล่านี้ชาวบ้านเขาเรียกร้องในกระบวนการมีส่วนร่วมมาตลอด แต่สุดท้ายเราไปเห็นว่ามันไม่ได้สิ้นสุดที่หน่วยงานรัฐกลับไปสิ้นสุดที่ศาลปกครองอย่างเงี้ย
อืม
ไปสิ้นสุดในกระบวนการที่แบบในขณะที่ชาวบ้านฟ้องศาลปกครองแต่เหมืองก็ยังระเบิดตูมตามอย่างนี้
อืม ซึ่งชาวบ้านมีต้นทุนในการฟ้อง
แล้วถามว่านี่กระบวนการส่วนร่วมมันอยู่ตรงไหนฮะ
แม้กระทั่งอย่างที่ดงมอไฟเองผลกระทบเกิดขึ้นจำเป็นต้องมีการฟื้นฟูเนี่ยค่ะตอนนี้ในชุมชนเป็นยังไงบ้างพี่ออนเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้ในชุมชนนะคะคือต้องเท้าความไปก่อนว่า เหมืองเนี่ยทำมาอย่างที่พี่อ๋องบอกเมื่อกี้ว่า30กว่าปีทำมาแล้ว แล้วก็มันยืดเยื้อยาวนานมาจนถึง ปี63เนี่ยเราไปยื่นหนังสือแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้รับการเยียวยาใดๆ หรือการช่วยเหลือใดๆเลย
อืม
เราสมาชิกกลุ่มเรากลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนเขาเราใหญ่ผาจันไดนะคะเลยตัดสินใจที่จะปิดเหมืองด้วย2มือ2เท้าของตัวเอง
ค่ะ
เราจึงเลือกวิธีการปิด เส้นทางขนย้ายแร่ เราไปตั้งหมู่บ้านกันตรงนั้นเลยในวันที่ 13 สิงหาปี
ค่ะ
2563 ที่ผ่านมา แล้วก็ปิดถนนตรงนั้นเพื่อยุติการขนแร่ แล้วเราก็มีข้อเรียกร้อง 3 ข้อด้วยกันก็คือ 1. ปิดเหมืองหินและโรงโม่ 2. ฟื้นฟูภูผาป่าไม้
อืม
3. พัฒนาดงมะไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยว นี่คือ 3 ข้อเรียกร้องที่เราตั้งขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น แล้วเราก็ยืนหยัด สิ่งนี้ต่อมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้เลย แล้วก็ถามว่าผลกระทบจากเหมืองที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันรุนแรงสำหรับจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่มากเลยนะคะจากภูเขาลูกนึงที่เคยอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารแหล่งทำมาหากินเป็น
อืม
แหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านอ่ะ
ค่ะ
มันถูกทำลายไปทั้งที่ชาวบ้านก็คัดค้านมาตลอด เราค้านมาตลอดเราต่อสู้มาตลอดแต่เราไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจนวันหนึ่งที่ใบประทานบัตรหมดอายุ
อืมอืม
ชาวบ้านก็เดินเข้าไปในเมืองขอยึดพื้นที่กลับคืนมา แล้วเราก็ดำเนินการฟื้นฟูของเรากลับคืนมาเลยเพราะว่า เราหวงแหนมากเรารักภูเขาลูกนี้ของเรามากทุกคนสมาชิกในกลุ่มมีความเห็นตรงกันว่าเราควรจะฟื้นฟูให้มันกลับมา เป็น สถานที่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นแหล่งทำมาหากินเป็นแหล่งอาหารของเราเหมือนเดิม แล้วก็ได้ฟื้นฟูไปแล้วด้วยนะคะด้วยการปลูกต้นไม้
ชาวบ้านทำเองทั้งหมดเหรอ
ใช่เราทำเองค่ะเราไปเก็บเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ที่อยู่ในป่าที่เป็นพืชพื้นถิ่นนะคะมาเพาะเองแล้วก็เอาขึ้นไปปลูกเองหมื่นกว่าต้นเลยนะคะที่เราปลูกไป้
ค่ะ โอ
<laughs> รอดบ้างไม่รอดบ้าง
คือกำลังจะคุยกับทั้ง3ท่านว่าเวลาเราเห็นกระบวนการทั้งหมดอะตอนที่เรียกร้องบอกให้ทบทวนการทำอะไรแบบนี้หน่อยเนี่ยชาวบ้านก็เคลื่อนไหวสุดท้ายพอทำขึ้นมาเกิดผลกระทบเอ้า ชาวบ้านก็ต้องมาฟื้นฟูเองอีก
ใช่ค่ะ
อย่างในแผนที่นี่มีจุดไหนยังไงที่ฟื้นฟูไปบ้างแล้วคะพี่
ใช่ค่ะ
แผนที่ตัวนี้ความจริงแล้วออนเพิ่งจะทำเมื่อไม่นานนี้จะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ในบริเวณนี้ค่ะมีภูเขาหลายลูกมาก
ค่ะ
ซึ่งมันเป็น แหล่งแร่เพื่อการทำเหมือง
โอ้
ใช่ซึ่งเหมืองของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะซึ่ง เป็นบริเวณที่ถูกทำขออนุญาตขอใบประทานบัตรเพื่อการทำเหมืองใช่ไหมคะแล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราตั้งแคมป์เพื่อปิดเส้นทางเข้าออกแล้วก็บริเวณโดยรอบจะมีหมู่บ้านค่ะมีหมู่บ้านอยู่ทั้งหมดเลย6หมู่บ้านอยู่รอบบริเวณนี้
ค่ะ อ๋อ มีวัดมีชุมชน
มีวัดมีชุมชนมี
มีแหล่งปลูกข้าวด้วยเหรอคะพี่
ใช่ค่ะมีนามี คือพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรค่ะทำการเกษตรแล้วก็มีป่าด้านหลังนี้จะเป็นป่าชุมชนนะคะเป็นป่าเป็นแหล่งอาหารแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแหล่งน้ำซับซึมด้วย นะคะตรงนี้
โอ้ต้นทุนมหาศาลที่เสียไป
ใช่ค่ะ
หญิงปกติเวลามีอะไรเกิดขึ้นสักหนึ่งอย่างในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเหมืองหิน
อือฮึ
หรือเหมืองแร่ทองคำ งบในการฟื้นฟูมันไม่น้อย
ค่ะ
และส่วนใหญ่ก็เป็นภาษีเราเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็ นอกจากเรื่องของงบประมาณในการฟื้นฟูไม่น้อยแล้วเนี่ย บทเรียนราคาแพงก็คืองบเนี่ยมักจะไม่ได้ถูก กลับมาสู่ชุมชนกลับมาสู่การฟื้นฟูอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
มันยังไงอะ
อย่างเช่น อย่างที่เหมืองทองเลยเองเนี่ยค่ะตอนนี้เราก็กำลังต่อสู้ เรื่องของการฟื้นฟูกันอยู่เนาะซึ่งที่นั่นก็อาจจะยากกว่าที่ดงมะไฟเพราะว่ามันค่อนข้างมีสารเคมีมีสารโลหะหนัก
ลงมาไฟ
จำนวนมากอะค่ะที่ยังอยู่ในพื้นที่แล้วก็ ตอนนี้ชาวบ้านก็ต้องมาต่อสู้เพื่อให้ได้เข้าไปอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูเพื่อเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการที่จะ จัดทำแผนฟื้นฟู ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนยังไม่เดินหน้า ไปไหนสำหรับการฟื้นฟูเหมืองทองเลยทั้งที่ปิดเหมืองมาตั้งแต่ปี58
โอ้โหมันมีปัญหาทุกกระบวนการเลยนะคะพี่ออนกระบวนการฟื้นฟูอย่างของที่ดงมอไฟเนี่ยมีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยบ้างหรือยังคะ
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ยังค่ะยังไม่มีหน่วยงานของจากทางรัฐเข้ามาหรือแม้แต่บริษัทเองก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งอย่างที่ เมื่อกี้ก็กล่าวไปแล้วนะว่าศาลเพิ่งจะตัดสินคดีไปว่าทางกลุ่มของเราจากที่เราร้องเรียนไปว่ามีขั้นตอนการทำผิดกฎหมายต่างๆแล้วก็ศาลก็ได้ตัดสินว่าโอเคเหมืองเนี่ยทำผิดจริง
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้เพิกถอนซึ่งใบประทานบัตรและใบอนุญาตใช้พื้นที่แบบนั้นก็หมดอายุไปแล้ว
อือฮึ
มาถอนทีหลังตัดสินทีหลังซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้มีไม่ผลกระทบอะไรกับเราแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากตัวนี้คือมันสร้างขวัญและกำลังใจให้สมาชิกให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีความมั่นใจในจุดยืนของเราได้มีความมั่นใจที่จะก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นแต่พูดถึงว่าการฟื้นฟูเนี่ยเราก็ได้ทำไปแล้วในส่วนหนึ่งอย่างที่ออนได้เล่าไปเมื่อกี้แต่ถ้าจะถามว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามาไหม
ค่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
โอ้พี่อ๋องคะในโอกาสที่จะมีการเลือกตั้งและฟังเรื่องราวของบ้านข้างๆกับภาพรวมแล้ว ในอุดรธานีพี่อ๋องคิดว่ามีความหวังไหมคะกับการเลือกตั้งรอบนี้
ผมคิดว่าถ้ามอง ในส่วนการเมืองเอง ชาวบ้าน อาจจะบอกว่าเลิกหวังมานะ กับการเมืองที่เห็นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าประสบการณ์ชาวบ้านต่อสู้มา20กว่าปีนี่ผ่านรัฐบาลมา 7-8 รัฐบาลไปแล้วนะแต่ทุกรัฐบาลปรากฏว่าชาวบ้านทบทวนบทเรียนว่าทุกรัฐบาลเอาเหมืองทั้งหมดนะ
รัฐบาล อืม
แม้กระทั่ง พรรคการเมืองจะบอกว่าฝ่าย ประชาธิปไตยหรือไม่ประชาธิปไตยนะแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ชาวบ้านมีความหวังมากกว่านั้นก็คือ เรากำลัง อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยของพวกเรามากกว่า
อืม
ที่ผมเชื่อว่าคนรุ่นพวกเรานี่แหละที่จะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยน ชีวิตเราแล้วก็เปลี่ยนการเมืองเองมากกว่าครับ
พี่ออนล่ะคะพี่ออน มีความหวังกับภาคการเมืองไหมหรือมีข้อเสนอยังไงเพื่อให้เสียงของชาวบ้านดังได้มากกว่านี้
ถ้าจะถามว่ามีความหวังไหมออนก็ยังไม่หมดหวังซะทีเดียวนะคะออนยังคาดหวังว่า รัฐบาลสมัยหน้าที่จะเข้ามาเนี่ยจะฟังเสียงของประชาชนมากขึ้นอย่างเช่นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยค่ะเราในฐานะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ค่ะเราควรมีสิทธิ์มีเสียงที่จะออกแบบการใช้ประโยชน์
อืม
ในพื้นที่ของตัวเอง ได้มากกว่านี้ รัฐบาลที่จะเข้ามาหรือแม้แต่คนทำงาน หน่วยงานรัฐต่างๆนะคะควรจะฟังเสียง ของชาวบ้านให้มากกว่านี้ซึ่งอันนี้ออนก็มีความรู้สึกว่าหลังจากที่ออนได้เคลื่อนไหวกับสมาชิกกลุ่มแล้วก็ได้ในเข้ามาสู่จุดนี้นะคะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างออนก็มีความรู้สึกว่า คนรุ่นใหม่อย่างออนอะ
อืม
กล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าที่จะเรียกร้องมากขึ้นเพราะว่าสมัยนี้ยุคสมัยก็เปลี่ยนผ่านไปแล้วเหมือนอย่างพี่อ๋องว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ยังมีความหวังอยู่แม้ว่าบางคนจะหมดหวังแต่เราเดินไปด้วยกันไม่เป็นไรหญิงให้ปิดรายการวันนี้เลยสัก3นาทีให้หญิงอัปเดตสถานการณ์เหมืองแร่ทั่วประเทศไทยแล้วกันว่าแนวโน้มมันเป็นยังไงและในฐานะคนรุ่นใหม่อยากจะบอกอะไรฝ่ายการเมืองเพราะว่าใกล้เลือกตั้งด้วย
ค่ะก็สำหรับแนวโน้มสถานการณ์เหมืองแร่ในประเทศไทยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ดีนะคะเป็นแนวโน้มที่แย่ลงเรื่อยๆเนาะจากการที่ เห็นได้ชัดก็คือเรื่องโปแตสอุดรนะคะที่ มติครม.ออกมาแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็ไม่คิดว่าจะออกมาในรูปแบบนี้ทั้งที่ยังมีปัญหากับพี่น้องในพื้นที่อยู่หรือแม้แต่กรณีเหมืองหินที่กำลังผุดขึ้นมาทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะหนักๆก็คือที่ภาคใต้
ค่ะ
ในจังหวัดเดียวเนี่ย มีโครงการที่กำลังจะยื่นขอในการระเบิดเหมืองหินเนี่ยในหนึ่งจังหวัดเนี่ยมีประมาณ 2-3 เหมือง
โอ้ก็เลยไม่น่าแปลกใจเวลาขับรถลงใต้เห็นป้ายเต็มไปหมดเลยไม่เอาเมืองหิน
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญนะคะว่าทิศทางในการเรื่องเหมืองแร่เนี่ยมันค่อนข้างแย่มากๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะต้องแก้ไขเนาะเหมือนอย่างที่พี่ออนบอกเลยเราก็รู้สึกว่าสิ่งสำคัญ ในช่วงเปลี่ยนผ่านหรือว่าในการเลือกตั้งเนี่ย เราก็ยังเห็นความหวังนะคะด้วยการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ หญิงรู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้รัฐธรรมนูญเนี่ยรับรองเรื่องของสิทธิชุมชน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าสิทธินี้เนี่ยจะอยู่ในเนื้อตัวร่างกายเราก็ตามแต่ว่าเวลาที่เราเอาไปใช้ต่อสู้อะแล้วมันไม่ถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย เรารู้สึกว่ามันบังคับใช้ยากเหลือเกินในเรื่องของการปฏิบัติเนาะสุดท้ายชาวบ้านต้องไปฟ้องคดีชาวบ้านต้องไปฟ้องศาลเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ไม่รับรองเรื่องสิทธิชุมชน
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ ที่ หลายพรรคจริงๆทุกพรรคการเมืองควรจะพูดถึงเรื่องนี้เนาะเพื่อให้อำนาจการตัดสินใจอำนาจในการจัดการทรัพยากรเนี่ยเป็นของคนในพื้นที่จริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่สองหญิงคิดว่า
อืม
เรื่องที่สำคัญก็คือการบังคับใช้พระราชบัญญัติแร่พ.ศ. 2560 บางมาตราอาจจะเขียนไว้ไม่ได้ดีนักแต่ว่าบางมาตราก็ต้องยอมรับว่าการขับเคลื่อนเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันกำลังไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นแต่มันก็กลับเลวร้ายลงด้วยแผนแม่บทบริหารจัดการแร่
ค่ะ
ที่ ไปสร้างข้อยกเว้นให้ไม่ต้องทำตามตัวพรบนะคะอย่างเช่นการจัดทำแผนแม่บทเนี่ยก็ชัดเจนมากว่า ไม่ได้มีการสำรวจพื้นที่ใหม่ใดๆทั้งสิ้นเนาะแล้วก็ ยก เรื่องของประกาศแหล่งหินมาทั้งแผงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของเรื่องทรัพยากรแร่ที่จะต้องจัดการแล้วก็ดำเนินการโดยเร็วค่ะ
โอ้ ค่ะคาดหวังให้มีนโยบายที่จะถูกขายออกมาในช่วงเลือกตั้งได้มีนโยบายที่เห็นเรื่องนี้สิทธิชุมชนการมีส่วนร่วมการแก้ไขรัฐธรรมนูญการแก้พรบแร่ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันยังไม่เกิดใกล้บ้านหลายท่านฟังแฟงวันนี้อาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวแต่ถ้าวันใดมันไปเกิดใกล้บ้านเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและซับซ้อนเหมือนที่พี่อ๋องพี่ออนแล้วก็น้องหญิงเผชิญอยู่ในหลายพื้นที่วันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามตลอดทั้งรายการนะคะพฤหัสหน้ากลับมาพบกันใหม่เรื่องราวที่สำคัญของภาคพลเมืองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ